ให้กินผู้คำดินให้อยู่ตลอดถึงพญายมทูตพญายมบาลจนปลดปล่อยดวงวิญญาณคุณพ่อเฉลิมเชิดชิม มาบุญกุศลกะลูกกะเต้ากะพี่กับน้องสากนำทำบุญหาณมือนี้วันนี้ด้วยเถินสาธุ มา เน เกินกามตาย นายกามขา สามี เอ้ยพันหลักยาง คู่การเอกมา ตะลูกกอง เมียเยงเอ้ยเมืองบ่ตายนั้นบ่พอแม่นหาเด็กกะบ่มี ยกตัวอย่างในมือนี้คือพ่อเฉลิมชุดชุมนี้ลามผู้เพิ่นตายจากไป พ่อเฉลิมเอกเอ้ยบอกอะไรนำสุมแสง ลูก เลียหลานอยู่ทางบ้าน บอกห่วงเฮือนทางนี้ตายเป็นผีบ่มี จวง เจ้าไปลงปากอ้วนเจ้าลืมขอหน่วยบักคำนะ จางว่า มา ดื้อ
มาเด้อ
มาเด้อ
พ่อเฉลิมโชติชุม เอ้ยยามเจ้าตายโนไปเร็ว ไป เลยเลยโลดบ่ลำ
มาเด้
บ่ขึ้นน้ำโลกโยบานขลานน้อยในจมหาม
อ
จังว่าในขั้นตอนนี้ควันถูบลอยลงเลี้ยวค่อยๆขั้นจางให้ น้ำตาเทียนเอ้ย
มาเด้อคุณพ่อเฉลิมเชิดชมมาหลับมาลองเอาเด้อ
น้ำตาเทียนเอ้ยไหล หมดมาลายนอสูญสิ้น คือจังวิญญาณเจ้า พ่อเฉลิมเอ้ยคือเจ้านั้นเป็นห่วง ปัญหายังทั้งปวงยังบ่เสร็จคันเรียบร้อยโตเจ้านั้นดวนตาย จังว่ามาเด้อ
เด้อมาเด้อพ่อเฉลิมเอกเอ้ย ขานแม่นมาแต่ปาสาอย่าได้เวียนทางใด ให้ตั้งใจมาหาเมื่อนี้ทำบุญแล้วแม่นว่ามีคนอื่นอย่ามัวเพื่อนไป เว พ่อเฉลิมเอกเอ้ย พ่อเฉลิมโชติชุมเด้อ จงคอยโปรดจงคอยแก่นันข้างของดอกปองน้ำเด็ก น้อย ขันแม่นข้าแม่น้ำให้เจ้าทองเงือไก่ให้เจ้าพายเงือหนีกะลองลอยมาบานข้ามผู้พานผู้เก่านั้นคุณเขาเกินลำบากให้เจ้ามาแท้แท้อย่าแวะข้างนั้นวังใด แม่นได้ยินเสียงเจ้าหัวหลานอื่นเสียงเพื่อนเพื่อนเอิ้นไปใส่ เอิ้นขึ้นเนียมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่ามากเด้อ
มาเด้อพ่อเฉลิมเอ้ย
มาเด้อคุณพ่อเฉลิมจดชมมาลับมาลองเอาเด้อ
ไอ้เจ้ามาถอน เลอเจ้าคำลานอนขอให้เจ้านั้นเฝ้าตื่น ให้เจ้าเฝ้าโลกขึ้นมาทาแป้งดอกแต่งโต มาแต่งโตโกโก ขึ้นไปเบิ่งถึงวิหารขึ้นไปเบิ่งฝูงเทวาอยู่สวรรค์วิมานกว้าง จังว่า มาเด้อ
มาเด้อจางว่ามาทอน มาหอดหาดนาดอนเจ้ายาใด แม่นนางเจ้า พ่อเฉลิมเอกเอ้ย มาหอดดอนป่าค้าง มาหอดบาปาเตียอย่าแวะเล่นละนังเสย ลา อย่าอยู่เศร้าละวังเกยมนเห็นหานพันนาดงขันจะลงหนทางจงลามฟังเสียงของ นา มันดีดีอย่างเครื่องแขนเมียนสั่งลูกสั่งหลานสั่งพี่น้องคนใดๆเงยก็แล้ว แต่ จงลูกกันโทษให้อภัยบางอย่าแสงกรรม เด็ก น้อย ขันแม่นมาหอดบ้านให้เจ้าย่างทกขา น้ำโกธาน้ำสั่งจังแม่นลายเอา ให้ อันตรายทั้งเสียนน้ำปักเตียนเลือนโจสิไหล ลางพอเสลิมเอก
มาหับมาห้องเอาเด้อพ่อเอ้ย ลูกเต้าเล่าหลานสั่งนะทำบุญหามมื้อนี้ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลกับลูกเต้าเล่าหลานเด้อ
พอเสลิมเดินเจ้าอย่ามัวอยู่ยังนั่นแก้มหัวนั่นป่ามอน มังวัดเสียงกันตามทอนอย่ามัวงอนให้รีบเลี้ยงให้รีบเลี้ยงของกินมีอยู่เก่งเพียงมีทั้งเขานั้นใบป่า เมียนได้ยินเสียงลูกสายลูกหลานอื่นเสียงเพื่อนเพื่อนเอิ้นไปใส่ เอิ้นขึ้นเนียมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่ามา เด้อ
มาเด้อพ่อเฉลิมเอ้ย
มาเด้อคุณพ่อเฉลิมมาลำมาล่องเอาบุญเอากุศลกับลูกกับเต้า กับพี่กับน้องสร้างนำทำบุญหามื้อนี้วันนี้เด้อ โอ้ยในตอนนี้ อาตมาภาพทั้งสามองค์นี้ลา ขอวิงวอนถึงเทวดาท่านว่าลูกหลานนี้ลา อยู่เมืองคุณทรงกุศลไปหาทรงพระไปให้ย้อนดวงใจที่เป็นห่วง ยังกระตุ้นอยู่ในสวงยังเป็นห่วงอยู่บ่รอด ยังเคลื่อนหอดอยู่บ่แล้วกุศลแก้ว นา ให้ลำน้ำนั้นละนา ว่านี้นึก น้อมเนมเนมเนม น้อม มหาจรล่าพี่น้องจักน้อยเนี่ยอนิมนต์
เสียง วิงวอน อ่อนหวาน ขอโยมศรัทธา โยมก้าวใหม่ มา ตั้งตาฟังพระเทศน์นักเทศน์น้อย องค์นี้ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่าย ไม้จันทร์โยมถิ่น จีนไทย เหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์แล โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ฝากนักเทศน์รุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟน พระรุ่นเก่าตาย ผมก็เทศแทนอย่ามองผมแสน ต่ำสา มดังแล้วไม่เลืองเลิงลา ลืมชะตาต้อยต่ำโยมชูชุบอุปถัมภ์ไม่มองข้ามยามคนยามเงา เศร้า โศกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าโยมทุกคน จดจำจน สิ้น ใจ ลา ลาลา ลาลังขอให้ พรพัง สมดังประสงค์ ให้โยมสุขี สุขี เป็นเศรษฐี กันทั้งหมด ทุกคน เอิงเอยจบ
สาธุ